งานนี้มีคนร้อนตัวแน่นอนครับพี่น้อง เพราะของที่เราเห็นกันทุกวัน ของที่เราอาจจะยี้แล้วเดินหนีเนี่ยแหละ ตอนนี้ต่างชาติเขากำลังจะเอาไปทำเป็นทองคำ แล้วคำถามคือ แล้วบ้านเราล่ะ จะยืนดูเฉยๆหรือไง คุณเคยคิดไหมว่าไอ้กองมูลม้า กองขี้ม้าเนี่ยที่เห็นตามฟาร์มเนี่ย มันจะกลายเป็นพลาสติกได้ ฟังไม่ผิดครับ พลาสติก เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อังกฤษนู่นเลย ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนหรือ ยู ซี แอล เขาคิดค้นเทคโนโลยีสุดล้ำขึ้นมาได้สำเร็จ เปลี่ยนของเสียจากสัตว์ ให้กลายเป็นของมีค่าหน้าตาเฉยเลย เขาเรียกโปรเจกต์นี้เท่ๆเลยนะว่า Waste to Wonder แปลเป็นไทยก็ประมาณว่าจากของเสียสู่สิ่งมหัศจรรย์ คือตอนแรกเนี่ยเขาลองกับมูลวัวก่อน แต่ไปๆมาๆนักวิจัยเขาไปเจอว่า เฮ้ย ในมูลม้าเนี่ยมันมีเส้นใยที่เรียกว่าเซลลูโลสสูงกว่ามูลวัวอีก ไอ้เจ้าเซลลูโลสเนี่ยมันคือเส้นใยธรรมชาติที่แข็งแรงมาก เป็นโครงสร้างหลักของพวกพืชเลย พอเจอแบบนี้ก็เข้าทางเลยสิครับ เปลี่ยนเป้าหมายมาลุยกับมูลม้าเต็มตัว แล้วเขาทำยังไง เขาไม่ได้เอามาปั้นๆตากแดดนะ เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่าการปั่นเหวี่ยงด้วยแรงดัน พูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เขาเอามูลม้าที่สกัดเอาแต่เส้นใยมาแล้วเนี่ย ไปฉีดผ่านหัวฉีดเล็กๆๆๆๆจำนวนมาก ด้วยแรงดันสูงปรี๊ด ผลที่ได้ออกมาคืออะไรคุณรู้ไหม มันกลายเป็นแผ่นฟิล์มก็ได้ เป็นเส้นใยเอาไปทอผ้าก็ได้ หรือจะทำเป็นแผ่นวัสดุแข็งๆ ก็ยังได้เลย นึกภาพตามนะ อนาคตเราอาจจะใช้ถุงพลาสติกที่ทำมาจากมูลม้า เราอาจจะใส่เสื้อผ้าที่ทอมาจากมูลม้า หรือใช้บรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่เคยเป็นพลาสติกทำลายโลก แต่ตอนนี้กลับทำมาจากของเสียที่ย่อยสลายได้ มันเจ๋งตรงนี้แหละ แล้วทำไมเขาถึงต้องดิ้นรนทำขนาดนี้ ก็เพราะว่าที่อังกฤษหรือในยุโรปเนี่ย ปัญหาขยะมูลสัตว์มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ กฎหมายสิ่งแวดล้อมเขาโหด ฟาร์มต่างๆ มีมูลสัตว์เยอะเกินกว่าจะเอาไปทำปุ๋ยได้หมด มันก็เลยกลายเป็นขยะกองมหึมาที่จัดการยากสุดๆ เขาคาดการณ์กันเล่นๆนะครับว่า ภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เนี่ย ขยะมูลสัตว์ทั่วโลกอาจจะพุ่งไปถึง ห้าพัน ล้านตัน คิดดูสิว่ามันจะเยอะขนาดไหน ทีนี้พอมันจัดการไม่ดี ไอ้ของเสียพวกนี้มันก็ไหลลงแม่น้ำลำคลอง กลายเป็นมลพิษ ทำลายระบบนิเวศ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคอีก สารพัดปัญหาเลย การที่เขาคิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาได้ มันเลยเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว คือ หนึ่ง กำจัดขยะที่เป็นปัญหาเรื้อรังได้ และ สอง สร้างวัสดุใหม่ที่เป็นมิตรกับโลกขึ้นมาทดแทนพลาสติกเก่าๆได้อีก ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่าเขาเก่งใช่ไหม ใช่ เขาเก่ง แต่ผมอยากจะชวนคิดต่อไปอีก step หนึ่ง อังกฤษมีม้า แล้วไทยเรามีอะไร เรามีวัว เรามีควาย เรามีช้าง โดยเฉพาะมูลช้างเนี่ยเคยเห็นกันไหมว่าก้อนมันใหญ่ขนาดไหน เส้นใยพืชที่ช้างกินเข้าไปมันจะเยอะมหาศาลขนาดไหน แล้วทำไมทำไมเราถึงยังมองว่ามันเป็นแค่ของเสียทำไมเรายังปล่อยให้มันเป็นแค่ปุ๋ยตามยถากรรม ทั้งๆที่ต่างชาติเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เฮ้ย นี่มันคือวัตถุดิบทดแทนพลาสติกชั้นดีเลยนะ เรื่องนี้มันเลยกลายเป็นกระจกสะท้อนบานใหญ่เลยนะ ว่ามุมมองที่เรามีต่อของบางอย่างเนี่ยมันกำหนดมูลค่าของมันไปเลย ฝรั่งเขามองว่ากองมูลม้าคือปัญหา คือขยะที่ต้องกำจัด เขาก็เลยทุ่มเงินวิจัยจนมันกลายเป็นของมีค่าขึ้นมาได้ แต่บ้านเรามองว่ามันคือปุ๋ย มันคือของธรรมดา เราก็เลยปล่อยมันไว้ตรงนั้น แล้วถ้าเราลองมองในมุมของผลประโยชน์นะ ว่าเรื่องนี้ใครได้ใครเสีย แน่นอนว่าฝั่งอังกฤษเขาได้เต็มๆอยู่แล้ว เขาแก้ปัญหาขยะล้นประเทศได้ แถมยังได้นวัตกรรมใหม่ที่จะมาแทนพลาสติก สร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้อีก พูดง่ายๆคือเขาเปลี่ยนภาระให้กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจเรียบร้อย แล้วบ้านเราล่ะ เรามีแต่ของดีอยู่ในมือนะ มูลช้างบ้านเราเนี่ย เส้นใยเซลลูโลสที่ได้จากอ้อย จากกล้วย จากสารพัดที่ช้างกินเข้าไป มันคนละเกรดกับม้ากินหญ้าแห้งเมืองหนาวนะคุณ ของเรามันคือขุมทรัพย์เส้นใยชั้นดีเลยด้วยซ้ำ เราเคยทำกระดาษมูลช้างกันมาแล้วนะพี่น้อง อย่าลืมสิ เราคุ้นเคยกับไอเดียนี้อยู่แล้ว เพียงแต่เรายังไม่ได้ผลักมันไปให้สุดทางเหมือนที่เขาทำ ที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจสุดๆ มันอยู่ตรงนี้ เทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันยืดหยุ่นมาก เขาบอกเองเลยว่าสามารถย่อส่วนให้เล็กลง เอาไปตั้งตามฟาร์ม ตามปางช้าง แล้วใช้พลังงานแสงอาทิตย์เดินเครื่องได้ นี่มันโมเดลที่เหมาะกับประเทศไทยแบบเป๊ะๆเลยไม่ใช่เหรอ ลองนึกภาพตามนะ ปางช้างทุกที่ในไทย ไม่ต้องไปลำบากหาวิธีกำจัดมูลช้างอีกต่อไป แต่มีเครื่องจักรเล็กๆ ตั้งอยู่ข้างๆ เปลี่ยนของเสียตรงนั้นให้กลายเป็นเม็ดพลาสติกชีวภาพ หรือเป็นแผ่นฟิล์มได้ทันที สร้างรายได้เสริมให้ปางช้าง ให้ควานช้าง มันคือการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในระดับชุมชนของจริงเลยนะ เกษตรกรคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย จากที่เคยมองว่าขี้วัวเป็นแค่ปุ๋ยราคาถูกๆ อาจจะกลายเป็นซัพพลายเออร์ส่งวัตถุดิบเข้าโรงงานอุตสาหกรรมใหม่ไปเลยก็ได้ นี่คือการอัปเกรดมูลค่าของเสียทางการเกษตรแบบก้าวกระโดด มันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวแล้ว แต่มันคือเรื่องปากท้อง เรื่องเศรษฐกิจล้วนๆ ทีนี้คำถามสำคัญมันอยู่ที่ว่า แล้วใครจะเป็นคนทำ
เราจะรอให้บริษัทจากต่างชาติหอบเทคโนโลยีนี้เข้ามา มาขอซื้อมูลช้าง มูลวัวบ้านเราไปถูกๆ แล้วผลิตเป็นสินค้าไฮเทคส่งกลับมาขายเราแพงๆหรือเปล่า หรือว่าหน่วยงานวิจัยไทย ภาครัฐ หรือเอกชนไทย จะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่า เฮ้ย เรื่องแบบนี้เราก็ทำได้ วัตถุดิบชั้นดีก็อยู่กับเรา จะไปยอมให้คนอื่นมาชุบมือเปิบได้ยังไง ผมว่าเรื่องนี้มันยอมกันไม่ได้นะ วัตถุดิบอยู่บนแผ่นดินเรา ภูมิปัญญาพื้นฐานเราก็มี เราแค่ต้องต่อยอดทางเทคโนโลยีให้ทัน นี่คือความท้าทายที่ผมว่ามันน่าสนุกและน่าตื่นเต้นมากสำหรับอนาคตของไทยเลย เรื่องนี้มันเลยเปรียบเทียบได้ง่าย ๆ เลยนะคุณ เหมือนเรารู้ว่าใต้บ้านเราเนี่ยมีบ่อน้ำมันดิบชั้นเยี่ยมฝังอยู่ แต่แทนที่เราจะขุดขึ้นมากลั่นใช้เอง เรากลับไปซื้อน้ำมันสำเร็จรูปจากข้างบ้านมาเติมรถทุกวัน แล้วก็บ่นว่าน้ำมันแพง มูลสัตว์บ้านเรานี่แหละคือบ่อน้ำมัน ส่วนเทคโนโลยีของเขาก็คือโรงกลั่น คุณภาพน้ำมันดิบของเราน่ะเหนือกว่าเขาด้วยซ้ำ ของเขาเป็นม้ากินหญ้าแห้งเมืองหนาว ของเราเป็นช้าง เป็นวัว กินอ้อย กินกล้วย กินสมุนไพรสารพัด เส้นใยเซลลูโลสที่ได้มันคนละเรื่องกันเลย นี่มันคือวัตถุดิบเกรดพรีเมียมชัดๆ แล้วเราจะยอมเป็นแค่เจ้าของบ่อน้ำมันที่ขายน้ำมันดิบให้เขาในราคาถูกๆ แล้วรอซื้อผลิตภัณฑ์ปลายทางที่เขาแปรรูปเสร็จแล้วกลับมาในราคาแพงหูฉี่อย่างนั้นหรอ ผมว่ามันไม่น่าจะใช่ทางออกที่ดีสำหรับประเทศไทยนะ เรื่องนี้มันสอนให้เรารู้เลยว่า มุมมองเนี่ยสำคัญที่สุด อังกฤษมองกองขี้ม้าเป็นปัญหา เป็นขยะที่ต้องหาทางกำจัดให้สิ้นซาก สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนมันเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกได้ แต่บ้านเรามองมูลสัตว์เป็นแค่ปุ๋ย เป็นของธรรมดาที่เห็นกันจนชินตา เราเลยไม่เคยคิดจะผลักดันมันไปให้ไกลกว่านั้น ทั้งๆที่เราเริ่มก่อนด้วยซ้ำกับกระดาษมูลช้างน่ะ สิ่งที่น่าคิดที่สุดก็คือ เทคโนโลยีนี้มันไม่ได้ซับซ้อนจนเราเอื้อมไม่ถึงนะ เขาบอกเองว่าย่อส่วนได้ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้ เหมาะกับชุมชน เหมาะกับปางช้าง เหมาะกับฟาร์มวัวบ้านเราแบบพอดิบพอดี มันคือโอกาสมหาศาลที่จะพลิกขยะการเกษตรให้กลายเป็นทองคำสร้างรายได้ให้คนระดับรากหญ้าอย่างแท้จริง สรุปง่ายๆเลยนะ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าววิทยาศาสตร์จากอังกฤษ แต่มันคือสัญญาณเตือนตัวใหญ่ ๆ ที่ส่งตรงมาถึงบ้านเราเลย ว่าของดีที่เรามองข้ามกันอยู่ทุกวันเนี่ย คนอื่นเขาเห็นค่า และพร้อมจะเข้ามาคว้าไปแล้ว นี่คือสมบัติที่อยู่บนแผ่นดินเราแท้ๆ เราจะปล่อยให้คนอื่นมาชุบมือเปิบไปง่าย ๆ ไม่ได้ สุดท้ายแล้ว ขยะในสายตาคนหนึ่ง มันอาจจะเป็นทองคำในสายตาของอีกคน คำถามสำคัญมันอยู่ที่ว่า เราจะมองเห็นทองคำที่กองอยู่หลังบ้านเราก่อน หรือจะรอให้คนอื่นเขาเดินมาหยิบไปต่อหน้าต่อตา ถ้าชอบฟังข่าวแบบเข้าข้างเรากันเองแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่คนไทยต้องรู้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า